ขอบคุณครับ
หมากฝรั่งอันหนึ่งเฮียเท่าไหร่อ่ะคิดตังค์ให้หน่อย
5 บาท
อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะทุกคนดูโชว์พิเศษนี้ก่อนค่ะ ดูนี่นะคะจะเอาไว้ตรงนี้ องค์เทพสามตามาโดนใจองค์เทพสามตามาโดนใจรวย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  เธอลองเป่าดูสิ เฮียเป่าด้วยค่ะ เพียง
เก่งจังเลยนะคะเนี่ย ทำได้ยังไงอ่ะ
เก่งจังเลย
ฉันก็ต้องเวนเล่นมายากลไปทั่วแหละค่ะทำให้สังคมมีความสุขแค่นี้ฉันก็ดีใจละ
เดี๋ยวก่อนนักมายากล ไอ้มายากลที่คนเล่นเนี่ยมันแบบนี้ใช่ไหม องค์เทพสามตามาดวงใจองค์เทพสามตามาดวงใจลุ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  นี่ไง เล่ามาอยู่นี่แล้ว <laughs> มายากลที่เธอเล่นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ยิ้มเลยล่ะหนีสิ
เอ้ยไอเด็กเมื่อวานซืน แหม ไม่รู้จักกูซะแล้ว สะพานที่กูข้ามเนี่ยมันมากกว่าถนนที่พวกมึงเดินซะอีก
นี่ไงเสร็จแล้วจ้ามะม่วงจิ้มพริกเกลือสูตรเด็ดของเจ้แซ่บ อีแต้มอีบิว อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนอะทำงานพลาดอีกแล้วอะ
ก็อีบิวนางตัวดีนะสิเจ๊ ฉันน่ะจะแกล้งซื้อหมากฝรั่งแล้วก็ขโมยเหล้ามาจากร้านเฮียได้แล้วว่ะแต่มันน่ะดันไปเล่นเกมมายากลเปิดเผยหมดเลยอะ
แหมอีแต้ม กูแค่ล้อเล่นน่ะแต่ก็ไม่คิดว่าเฮียร้านเนี้ยจะเก่งกว่าพวกเราอ่ะ
อะไรนะ พวกแกไปตั้งสองคนยังขโมยเหล้าแบรนด์เดียวยังไม่ได้อีกเหรอ สงสัยงานเนี้ย เจ้าแม่ต้องออกเองแล้วแหละ
โอ้โห นี่คุณเล่นเอาเทพสามตามมาโดนใจเลยเหรอ
อย่าแซวแบบนี้สิคะเฮียเดี๋ยวเขาก็เขินเนี่ยไม่กล้าใส่มาให้เห็นอีกหรอก
แล้ววันนี้จะซื้ออะไรดีคะคุณอินตาเลีย
ขอเอาผ้าอนามัยตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นค่ะอันนั้น
นี่คุณใช้ผ้าอนามัยด้วยเหรอ
ทำไมคะ ฉันจะซื้อไปฝากเพื่อนฉันเนี่ยมันผิดเหรอคะเอาอันนั้นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ
ได้เดี๋ยวหยิบให้นะ
ไม่เอายี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อเนี่ยใช้แล้วคันเอาเปลี่ยนนะคะ เอา ตรงนู้นนะคะอันนู้นนะคะ ลองหาดูนะคะ
ใช่เองนี่ครับ
ได้เอาคืนสักทีมาเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจ้าแม่ตัวแม่ตัวมัมตัวให้นมลูกอย่างฉัน
หยุดก่อน
ว่าไงคะเฮีย ไอ้ผ้ามันนั่นน่ะหนูไม่เอาแล้วนะคะ
ไม่ใช่คุณลืมโทรศัพท์อ่ะ อ้าว
จะมือไหนมาโทรศัพท์วะ อันนั้นไม่ใช่โทรศัพท์หนูค่ะ
ก็เมื่อกี้มีมันคนเดียวที่เข้ามา อันนี้ก็รูปมันเต็มไปหมดบอกไม่ใช่ของมันอีก อะไรของมันวะ
ตายหาแล้วพวกแกองค์เทพสามตาก็เอาไม่อยู่อ่ะดวงเฮียเขาเนี่ยแรงจริงๆนะ
อะไรของมึงเนี่ยเจ๊บีม ให้ไปขโมยเหล้าแต่ขโมยไข่ไก่มาเนี่ยนะ
แต่เจ๊เขาก็เก่งกว่าพวกเรานะยังขโมยไข่ไก่ร้านเฮียเขามาได้อะ
เก่งหาเหวอะไรล่ะ ฉันขโมยไข่ไก่ไม่ได้ก็จริงนะแต่ฉันน่ะ ดันลืมไอโฟนที่ฉันเก็บเงินซื้อมาตั้งครึ่งปีอะไว้ที่ร้านเฮียเขานู่นเฮ้ยต่อไปเนี้ยอย่าไปวัดดวงกับเฮียเขาอีกนะ
องค์เทพสามตามาดลใจ
พวกเราเชื่อแล้วค่ะว่าดวงของเฮียเนี่ยแรงจริงๆพูดปุ๊บมาปั๊บ นี่ค่ะ
อย่าผิดพวกเราเลยนะคะเฮีย
ใช่ค่ะพวกเราคิดจะขโมยเหล้าร้านเฮียมาดื่มเพราะว่าเครียดหางานทำไม่ได้อะค่ะ
ถ้าพวกคุณเนี่ย มัวแต่โทษโชคชะตาไม่เคยโทษการกระทำของตัวเองเลย งานการไม่รู้จะไปทำ วันๆก็จับเข่านินทาเด็กเรื่องชาวบ้าน ตกเย็นมา ก็ตั้งวงกินเหล้า แบบนี้เนี่ย ไม่โดนร้านผมจับ ก็ต้องโดนร้านคนอื่นจับเข้าสักวันหนึ่ง
ที่เฮียเขาพูดอะมันก็ถูกเนาะถ้าคือเรายังทำแบบนี้ต่อไปอะต้องติดคุกแน่
พวกเราจบแค่ม.3 อะค่ะเฮียไปที่ไหนก็ไม่มีคนรับหรอกค่ะ
ผู้จัดการยอด
ครับเฮีย
ไหน ยอดบอกเฮียสิ ว่ายอดเนี่ยจบอะไรมา
ผมเรียนจบป .6 ก็ออกมาทำงานเลยครับเฮีย
ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ว่าผู้จัดการยอดเนี่ย เขาจบแค่ป .6 แต่เขาไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง จนไต่เต้ามาเป็นผู้จัดการหลักของร้านเฮียได้
พวกเราดูสิคนยอดอ่ะเขาเรียนจบแค่ป .6 ยังสามารถไต่เต้าเป็นผู้จัดการได้เลย และพวกเรา3คนเนี่ยเรียนจบตั้งสูงกว่าถ้าพวกเราตั้งใจทำงานเก็บเงินกันจริงๆอ่ะมีเหรอความฝันที่พวกเราอยากเปิดร้านเสริมสวยกันตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ เอาล่ะพวกเราต้องกล้าเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยเริ่มงดเหล้ากันตั้งแต่วันนี้เลย
สมัยเรียนเนี่ย พวกเราสามคนยังทำโครงงานส่งแข่งได้รางวัลต้องมากมาย ไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่สำเร็จหรอก
ผมดีใจนะครับ ที่พวกคุณเนี่ยคิดได้แบบนี้ อ่ะ ที่โทรศัพท์ของคุณ เจ๊บีมสามตามมาโดนใจ อ๋อ นี่เป็นของกินที่ผมเตรียมมาให้พวกคุณน่ะ ยังไงเนี่ยก็สู้ๆนะครับ
ทุกคนครับงั้นพวกเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยดีไหมครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคน พวกเราต้องแต่งสวยกันก่อน
ไปเร็วไปเร็ว เจ๊หนีสิ
อะไรกันนะครับเฮีย แค่ถ่ายรูปรับของที่ระลึก ต้องไปแต่งหน้าแต่งตัวอีกเหรอ
ช่างพวกเขาเถอะ เพราะพวกเขา3คนเนี่ย เป็นว่าที่เจ้าของร้านเสริมสวยแล้วนะ
ทุกคนยิ้มหน่อยนะครับ1 2 3
ทุกคนครับ ทุกคนดูรูปนี้แล้ว ดูเหมือนผมเป็นผู้รับบริจาคไหมครับ <laughs>